ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก อย่านะเจเรมี่มาเดลีนตะโกนออกไปแต่เจเรมี่ไม่สนใจเธอ เธอมองในขณะที่เขายกมือขึ้นโยนตุ้มหูที่สำคัญนั้นลงไปในทะเลสาบหัวใจของมาเดลีนจับตัวแข็งอย่างเฉียบพลันเธอไม่มีไพ่ในมือให้เล่นอีกต่อไป อย่างไรก็ตามสวรรค์อาจช่วยเธอเธอไว้จริงๆมีชั้นน้ำแข็งบางๆหลงเหลืออยู่บนทะเลสาบและต่างหูก็ไม่ตกลงไปในทางกลับกันมันกลับหยุดอยู่บนน้ำแข็ง เห็นได้ชัดว่าเจเรมี่ไม่พอใจมากเขาขมวดคิ้วพยายามคิดจะทำอย่างไรเมื่อมาเดลีนวิ่งผ่านไปเหมือนสายลม เขาจ้องมองด้วยความไม่เชื่อในสายตาที่เห็นทันใดในขณะที่มาเดลีนวิ่งอย่างบ้าคลั่งไปที่ทะเลสาบเพื่อเอาต่างหูนั้นมา น้ำแข็งบางๆอยู่ห่างจากชายฝั่งค่อนข้างมาก และมาเดลีนไม่สามารถเข้าถึงได้เธอพยายามหากิ่งไม้มาเกี่ยวต่างหูแต่กลัวว่าจะดันต่างหูตกลงไปในทะเลสาบโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเห็นเช่นนั้นเจเรมี่จึงเดินไปที่ด้านข้างของเธอดึงมาเดลีนขึ้นมา มาเดลีนเธอจะทำอะไรของเธอกัน คุณวิทแมนบีคุณไม่เห็นเหรอฉันกำลังพยายามดึงหลักฐานบางอย่างซึ่งเป็นหลักฐานว่าเมเรดิตคือฆาตกรตัวจริง ใบหน้าของเจเรมี่อึมครึมขั้นทันทีเธอกำลังพูดถึงเรื่องไร้สาระอะไรกันการตายของบริตนี่เกี่ยวข้องกับเมอร์ได้ยังไง เขาปกป้องเมเรดิตตามปกติอย่างที่เคยก่อนจะดึงมาเดลีนไปกลับบ้านกับผม ฉันจะไม่กลับมาเดลีนผลักเขาออกไปด้วยกำลังทั้งหมดของเธอสายตาของเธอขัดแย้งกันเจเรมี่อย่ามาแตะต้องฉันอีกคุณรังเกียจฉัน พูดบ้าอะไรของเธอใบหน้าของชายคนนั้นมืดลงอีกครั้ง มาเดลีนอ้ำอึ้งฉันบอกว่าคุณรังเกียจฉันคุณจูบผู้หญิงที่คุณเกลียดเพียงเพื่อปกป้องเมเรดิตที่เลวทรามและน่ารังเกียจพฤติกรรมแบบนั้นมันทำให้ฉันขยะแขยง คำพูดเหล่านั้นมาเดลีนมองไปที่ใบหน้าที่มืดมนของเจเรมี่ริมฝีปากของเขาเม้มแน่นและเห็นเส้นเลือดขึ้นบนหน้าผากของเขา อย่างไรก็ตามมาเดลีนมองไปที่เขาด้วยสายตาที่แตกต่างไปเจเรมี่ฉันเคยเห็นและเข้าใจคุณอย่างถี่ถ้วนในทุกๆเรื่องวันนี้ฉันจะวางชีวิตของฉันไว้บนเส้นถ้าคุณต้องการจับต้องต่างหูคุณจะต้องฆ่าฉัน จบคำพูดเหล่านั้นมาเดลีนกระโดดลงไปในทะเลสาบโดยไม่ลังเล ม่านตาของเจเรมี่หดตัวขณะที่เขามองมาเดลีนกระโดดลงไปในทะเลสาบสภาพจิตใจของเขากำลังระส่ำระสายจู่ๆเขารู้สึกกังวลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทะเลสาบหนาวจัดจากความหนาวเย็นของฤดูหนาวแต่เธอยังกระโดดเข้ามุ่งข้างในแม่น้ำหนาวเหน็บนั้น ในที่สุดมาเดลีนคว้าตุ้มหูของเธอได้เธอรู้สึกดีใจแต่ความหนาวเย็นก็ทำให้ขาขวาของเธอเป็นตะคริวเธอต้องการกลับขึ้นฝั่งแต่จู่ๆเธอกลับขยับไม่ร่างกายของเธอรู้สึกหนักขึ้นเธอเริ่มจมลงไปช้าๆทันใดนั้นเจเรมี่สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติกับมาเดลีนเขาไม่ลังเลที่จะถอดเสื้อโค้ทออกก่อนจะพุ่งกระโดดลงไปในทะเลสาบดึงมาเดลีนขึ้นมา เจเรมี่คุณไม่จำเป็นต้องช่วยฉันอย่าแม้แต่คิดจะเอาต่างหูไปจากฉันอีกมาเดลีนพยายามผลักเขาออกไป อย่างไรก็ตามเจเรมี่จับแขนของเธอไว้ทำให้ยากที่เธอจะหนี เมื่อพวกเขาขึ้นฝั่งมาได้ขาของมาเดลีนยังคงขยับไม่ได้ดั่งใจคิดเธอคิดว่าเจเรมี่จะฉวยโอกาสฉกต่างหูอีกครั้งแต่เขาไม่ทำใบหน้าของเขาแข็งคล้ายก้อนหินในขณะที่เขาผลักมาเดลีนเข้าไปในรถและพาเธอกลับไปที่บ้านอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาลงจากรถเจเรมี่เห็นว่าขาของมาเดลีนยังไม่หายดีและเขาต้องการจะอุ้มเธอขึ้นไปชั้นบนแต่เขาถูกผลักออกไป เธอพิงกำแพงบังคับให้ร่างอันเปียกชื้นค่อยๆเดินขึ้นไปเจเรมี่ตามหลังเธอและเธอรู้สึกได้ถึงการจ้องมองที่รุนแรงของเขาที่ติดตามเธอทุกวินาที มันทำให้เธออึดอัดมาก เมื่อพวกเขาเดินจะถึงที่หมายทันใดนั้นมาเดลีนเร่งฝีเท้าของตัวเองและล็อกประตูที่อยู่ข้างหลังเธอทันทีเมื่อเธอเข้ามา บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เจเรมี่เคาะประตูอย่างไม่พอใจมาเดลีนเปิดประตู เจเรมี่ไปซะเถอะฉันไม่อยากเจอคุณมาเดลีนปฏิเสธเขาอย่างเย็นชาและเธอหันหลังจากไปตัดการสนทนากับเขาทันที เธอซ่อนต่างหูก่อนอาบน้ำเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่แห้งและสบายก่อนจะเปิดเครื่องทำความร้อนทำให้ตัวเองอุ่นขึ้นในที่สุด มาเดลีนมองดูเวลาและเวลาผ่านไปเกินกว่าครึ่งชั่วโมงเจเรมี่น่าจะออกไปแล้ว เธอเดินไปที่ประตูและฟังให้แน่ใจว่าเธอไม่ได้ยินเสียงข้างนอกอีกแล้วก่อนที่จะเปิดประตู ทันทีที่เธอเปิดประตูออกไปร่างยาวและหล่อเหลาของเจเรมี่อยู่ตรงหน้าเธอทั้งตัวของเขายังเปียกอยู่แม้กระทั่งผมของเขายังมีหยดน้ำหลงเหลือสีหน้าของเขาก็ดูไม่ดีนัก ดวงตาที่ลึกล้ำของเขาจ้องไปที่มาเดลีนทำให้หัวใจของเธอเต้นรัวเธอไม่ได้หวังว่าเขาจะยังอยู่หน้าประตูแม้ว่าจะเป็นวันที่ลมแรงที่สุดในฤดูหนาวก็ตาม มาเดลีนตกใจและคำตอบแรกของเธอคือปิดประตูแต่ช้าเกินไปมือของเจเรมี่ขวางไว้ในทันทีเขาใช้แรงเพียงเล็กน้อยก่อนผลักประตูให้เปิดออกอย่างง่ายดายเมื่อเขาเข้าไปข้างในเขาโยนกุญแจรถของเขาให้กับมาเดลีนมีเสื้อผ้าสำรองในรถของผมไปเอามาให้หน่อย หลังจากออกคำสั่งให้มาเดลีนช่วยเขามุ่งหน้าไปที่ห้องน้ำมาเดลีนไล่ตามเขาโดยขวางทางขณะที่เธอถามว่าเจเรมี่นี่มันหมายความว่าไง แม้ว่าเขาจะเปียกแต่กลิ่นไออันเรอเสลอของเจเรมี่ก็ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดในขณะที่เขายิ้มเยาะอย่างขบขันมาเดลีนเธอจะยังมีชีวิตอยู่หรือไงถ้าฉันไม่ช่วยเธอไว้ก่อนหน้านี้นี่เป็นวิธีที่คุณปฏิบัติต่อผู้ช่วยชีวิตของเธองั้นหรอ ผู้ช่วยให้รอดมาเดลีนหัวเราะเยาะเย้ยเจเรมี่ถ้าคุณช่วยฉันจริงๆเหรอคุณทำเพื่อปกป้องเมเรดิธเท่านั้นและคุณสามารถทรมานฉันให้ตายได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยคำพูดเหล่านั้นเมฆดำดูเหมือนจะก่อตัวปกคลุมใบหน้าของเจเรมี่มาเดลีนไม่รู้จริงๆว่าเมื่อไหร่ที่เธอจะแสดงความมีน้ำใจ แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ฉันถูกคุณบังคับให้เป็นแบบนี้คุณวิทแมน มาเดลีนไม่ให้โอกาสเจเรมี่อีกครั้งในการสนทนาต่อเธอเดินตรงไปที่ประตู เมื่อมองไปที่ด้านหลังของมาเดลีนเศษเสี้ยวแห่งความสงบก็ส่องประกายในดวงตาที่เย็นชาของ เจเรมี่ แม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจแต่มาเดลีนก็ยังคงเอาชุดลำลองของเจเรมี่มาให้เขา โดยหวังว่าเขาจะออกไปหลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จ อย่างไรก็ตามเจเรมี่ไม่ได้มีเจตนาที่จะจากไป หลังจากนั้นเขานั่งลงบนโซฟาอย่างสบายและเรียกร้องให้มาเดลีนทำอาหารให้เขา มาเดลีนรู้ว่าเป้าหมายของเจเรมี่คือต่างหูและเธอจะไม่มีทางปล่อยให้เขาได้มันไป เธอทำอาหารง่ายๆก่อนจะเรียกเจเรมี่ อย่างไรก็ตามเธอเห็นว่าเจเรมี่หลับตาและนอนลงบนโซฟาบางทีเขาอาจจะหลับ เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นใบหน้ายามหลับของเขาดูเหมือนเด็กหนุ่มที่ไม่เคยเผชิญกับความยากลำบากใดๆการแสดงออกที่อ่อนโยนของเขาทำให้มาเดลีนนึกถึงอดีต เธออดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปแตะหน้าผากของเจเรมี่เธอสังเกตเห็นว่าผิวของเขาร้อนจนสัมผัสได้และใบหน้าของเขาก็แดงแปลกๆเขามีไข้ นั่นเป็นเพราะเขากระโดดลงไปในทะเลสาบเพื่อช่วยเธอและยืนรอตากลมหนาวมานานครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า มาเดลีนแบกรับความคิดนี้ไม่ได้อีกต่อไปและเธอต้องการมุ่งหน้าไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อยาให้เขาอย่างไรก็ตามในขณะที่เธอหมุนตัวกลับเจเรมี่จับข้อมือของเธอไว้ อย่าไปเลยลินนี่ บทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาเดลีนหยุดนิ่งในทุกย่างก้าวเธอไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินแต่เธอรู้สึกว่าเจเรมี่จับเธอแน่นขึ้น ลินนี่ เขาเรียกเธอว่าลินนี่ ช่างเป็นชื่อต่างประเทศที่คุ้นเคย ทันใดนั้นดวงตาของมาเดลินแดงขึ้นขณะจ้องมองใบหน้าที่หลับของเจเรมี่การมองเห็นของเธอพร่ามัวจากน้ำตาที่เริ่มออกมาไม่ขาดสายตั้งแต่วินาทีที่เธอได้ยินชื่อนั้น เมื่อนึกถึงความบังเอิญเมื่อหลายปีก่อนหัวใจของมาเดลีนรู้สึกถึงความปรารถนาทั้งหมดที่มี เมื่อไม่ต้องกังวลสิ่งที่ผมสัญญากับคุณผมจะทำให้มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หัวใจของมาเดลีนที่เพิ่งเริ่มอบอุ่นก็กลับมาแข็งอีกครั้งเธอกัดริมฝีปากขณะดึงมือออก ลินนี่ที่เจเรมี่กำลังร้องเรียกเพราะไม่ใช่เธอแต่เป็นเมเรดิตนั่นเป็นความจริงปัจจุบันเมเรดิตเรียกตัวเองว่าเอลลีน มอนโกเมอร์ มาเดลีนรู้สึกอับอายอย่างไม่น่าเชื่อเธอหัวเราะเยาะตัวเองขณะที่เธอจากไปเธอสมควรได้รับความเจ็บปวดที่รู้สึกอยู่ตอนนี้จริงๆเธอจะไม่รู้สึกกับผู้ชายคนนี้ได้ยังไงทั้งที่มันเกิดขึ้นแล้ว มาเดลีนซื้อยาแก้ไข้และในขณะที่เธอกำลังจะปลุกเจเรมี่ขึ้นมาโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นเมื่อมองไปที่จอแสดงชื่อของเมเรดิตอยู่บนหน้าจอนั้นมาเดลีนคิดอยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดก็หยิบมันขึ้นมา อีกฝ่ายหนึ่งของโทรศัพท์สามารถได้ยินเสียงหวานๆปลอมๆของเมเรดิตเจเรมี่คุณอยู่ที่ไหนคุณบอกว่าคุณจะไปกับฉันคืนนี้ เมเรดิตนี่เธอไร้ยางอายถ้าเธอต้องการผู้ชายสักคนอย่ามาหาสามีของฉันมาเดลีนกล่าวอย่างหยาบคายเธอจงใจพูดทั้งหมดนั้นเพื่อยั่วยุเมริเดตและนั้นก็เป็นจริงในร่างเมเรดิตก็ระเบิดหลังจากนั้นสองวินาที มาเดลีนทำไมแกถึงมีโทรศัพท์เครื่องนี้เจเรมี่อยู่ไหน ฉันเป็นภรรยาของเจเรมี่มันจะเป็นไรไปที่ฉันเจรับโทรศัพท์ล่ะ แก เมเรดิตโกรธมากจนเธอไม่มีคำพูดมาเดลีนสามารถนึกภาพใบหน้าบิดเบี้ยวเสียรูปที่เธอกำลังทำอยู่ตอนนี้ อย่าโทรหาสามีของฉันอีกถ้าว่างมากก็ควรคิดหาวิธีอธิบายให้ตำรวจฟังว่าการที่ของที่เป็นของคุณถูกพบในที่เกิดเหตุฆาตกรรมของบริตนี่ได้ยังไงหลังจากมาเดลีนพูดอย่างนั้นเมเรดิตถึงกับพูดไม่ออก สิ่งนี้ทำให้มาเดลีนมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเมเรดิตมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของบริตนี่ เมื่อคิดว่าพ่อแม่ของเธอแสดงความรักกับสัตว์ตัวนั้นมากเท่าไรมาเดลีนจึงตัดสินใจส่งข้อความไปหาเอโลอิสหลังจากพิจารณาอยู่สักพักเธอต้องการที่จะแสดงความสงสัยของเธอด้วยความหวังว่าเอโลอิสและชอนจะใช้ความระมัดระวังเพื่อพิจารณา อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้รับคำตอบใดๆเมื่อเจเรมี่ตื่นขึ้น มาเดลีนยื่นยาแก้ไข้และน้ำอุ่นให้เขาดวงตาของเจเรมี่จับตาดูมาเดลีนดูเหมือนกำลังสงสัยอะไรบางอย่าง คุณกังวลว่าฉันพยายามวางยาพิษคุณหรือเปล่ามาเดลีนวางยาและถ้วยลงมันก็ขึ้นอยู่กับคุณ เธอหันหลังจากไปโดยไม่ลังเลใด ฮ่าฮ่า เจเรมี่มองแผ่นหลังบางของมาเดลีนด้วยสีหน้าซับซ้อนก่อนจะกลืนยาลงไปแล้วหลับตาเพื่อพักผ่อนให้มากขึ้น ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นกลางคืนและมาเดลีนทานอาหารเย็นที่โต๊ะก่อนที่เจเรมี่จะเดินเข้ามาดูเหมือนเขาจะดีขึ้นมากเมื่อนั่งลงที่โต๊ะความหิวของเขาทำให้รู้สึกว่าเขาดีขึ้นแต่เขาสังเกตเห็นมาเดลีนที่อยู่ห่างไกลจากเขา คุณจะไม่กินข้าวกับผมเหรอเจเรมี่กล่าวดวงตาที่มีเสน่ห์ของเขาจ้องมองมาที่เธอ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มาเดลีนมีสีหน้าสงบลงคุณวิทแมนได้โปรดกลับไปหลังจากที่คุณทานเสร็จมันคงจะดีที่สุดถ้าคุณไม่กลับมาที่นี่อีกนับตั้งแต่นี้ไป เจเรมี่ยิ้มขณะที่เขาพูดว่ามาเดลีนทำไมเธอต้องแกล้งทำเป็นว่าเธอต้องการให้ผมออกไปจากชีวิตเธอในเมื่อคุณชอบมันมากตอนที่ผมจูบคุณในตอนกลางวัน อย่าพูดถึงเรื่องนั้นอีกมาเดลีนกล่าวว่าเธอสูญเสียการควบคุมตัวเองไปชั่วขณะเจเรมี่วิทแมนคุณทำให้ฉันผิดหวังในตัวคุณมากเกินไป แล้วไงมันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนความจริงที่ว่าเธอรักผมได้ มาเดลีนโกรธมากจนรู้สึกเหมือนจะระเบิดหัวใจของเธอเจ็บปวดไปพร้อมกับท้องของเธอเช่นกัน ฉันเคยรักคุณมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้แม้แต่การที่คุณมาสัมผัสฉันยังรู้สึกรังเกียจ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นอาหารในปากของเจเรมี่ถึงกับหยุดเคี้ยวเขาวางช้อนส้อมลุกขึ้นและเดินไปหามาเดลีน มาเดลีนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเธอจึงรีบเดินหนีไปอย่างไรก็ตามเจเรมี่เร็วกว่าเธอมาก มือทั้งสองข้างของเขาเขาตรึงเธอเข้าไว้กับกำแพง มาเดลีนไม่กล้ามองไปที่เจเรมี่แต่เขาจงใจก้มศีรษะเข้ามาใกล้เธอก่อนจะวางใบหน้าที่หล่อเหลาแสนชั่วร้ายไว้ตรงหน้าเธอ เมื่อรู้สึกถึงลมหายใจของเขาที่เข้ามาใกล้เธอมาเดลีนรู้สึกกลัวมากเธอเริ่มเกร็งลำคอแบบขยับตัวไม่ได้เธอเลยรีบมุดตัวลงทันทีและพยายามหลบอยู่ใต้อ้อมแขนของเขาแต่เจเรมี่คาดไว้แล้วเขาเอามือจับคางของเธอขึ้น ปล่อยฉันไป มาเดลีนกลัวมากเธอพร้อมที่จะวิ่งได้ทุกเมื่อ เจเรมี่ขมวดคิ้วตอนนี้เธอไม่ต้องการให้ผมสัมผัสเธองั้นเหรอมีใครใหม่ในใจหรือเปล่าอย่าลืมละมาเดลีนผมเป็นสามีของเธอ เมื่อไหร่กันที่คุณเคยปฏิบัติกับฉันเหมือนภรรยาของคุณคุณไม่เคยมาเดลีนตะโกนใส่ผู้ชายตรงหน้าด้วยดวงตาของเธอที่เต็มไปด้วยไฟที่ลุกโชนเธอกัดฟันแน่นไม่ยอมให้น้ำตาร่วงล่นลง เจเรมี่ฉันไม่รักคุณอีกแล้วฉันเลิกรักคุณแล้วจริงๆได้โปรดหยุดแตะต้องตัวฉันได้แล้วไปสัมผัสเมเรดิธเธอคุณรักเธอมากเก็บสัมผัสเหล่านั้นไว้เพื่อเธอเธอหยุดแตะต้องผู้หญิงที่มักมากและน่ารังเกียจอย่างฉันสักทีคุณพูดเองฉันมันไม่คู่ควร มาเดลีนไม่เหลืออะไรจะพูดอีกแล้วเธอเห็นเจเรมี่ที่ดูซับซ้อนบนใบหน้าของเขาซึ่งเธอไม่เข้าใจมันเลย มาเดลีนจู่ๆเขาพูดด้วยท่าทางสงบพร้อมกับเอื้อมมือพยายามจะจับมือเธอกระนั้นมาเดลีนหลีกเลี่ยงมันและไม่แม้แต่มองหน้าเขา เมื่อมองไปที่ใบหน้าเธอที่ยังถูกปิดด้วยผ้าพันและการแสดงออกของเขาค่อยๆอ่อนโยนกว่าเดิมเขากัดริมฝีปากอยากจะพูดอะไรบางอย่างเมื่อจู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เขาปล่อยมาเดลีนให้หลุดออกจากตัวเขาไปแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เขามองไปที่โทรศัพท์ด้วยท่าทีลังเลอยู่ สองสาม วินาทีก่อนจะกดรับสาย มาเดลีนนอนขดตัวกับกำแพงและหวาดกลัวกับความเงียบนอกจากนี้ยังเป็นความเงียบที่ทำให้เธอได้ยินสิ่งที่พูดทางโทรศัพท์เจเรมี่รีบมาโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เมเรดิธเธอกำลังจะตาย เมเรดิธกำลังจะตาย มาเดลีนปฏิเสธที่จะเชื่อคำพูดเหล่านั้นมันเป็นมารยาเล่มหนึ่งของเมเรดิธเท่านั้นแต่เธอเห็นว่าใบหน้าของเจเรมี่เปลี่ยนไปเป็นกังวลทันที เขาวางสายและรีบออกไปในทันที อย่างไรก็ตามในขณะที่เขายืนอยู่ที่ประตูดูเหมือนว่าเขาจะนึกอะไรบางอย่างได้และเขาดึงมาเดลีนให้ลุกขึ้นมา เจเรมี่คุณจะทำอะไรปล่อยฉันไปมาเดลีนพยายามดิ้นรน จากนี้ไปคงดีที่สุดหากฉันไม่ปล่อยให้เธอคลาดสายตาน้ำเสียงของเขาไม่เหลือที่ว่างสำหรับการโต้เถียงในขณะที่เขาผลักมาเดลีนเข้าไปในรถ มาเดลีนรับรู้ทันทีคุณกลัวว่าฉันจะนำหลักฐานไปแจ้งตำรวจและฟ้องเรื่องของเมเรดิธใช่ไหมเจเรมี่วิทแมนคุณมันสารเลวจิจิจิคุณเต็มใจที่จะเพิกเฉยต่อศีลธรรมที่มีเพื่อผู้หญิงแบบนั้นและคุณก็เต็มใจที่จะปกป้องฆาตกร เจเรมี่ฟังมาเดลีนตำหนิเมเรดิธเขาตะคอกใส่เธอทันที ทันใดนั้นมือที่เย็นเฉียบของเขาบีบเข้ากับลำคอของมาเดลีนเมเรดิธเป็นคนไร้เดียงสาและจิตใจดีมาโดยตลอดหล่อนไม่เคยแกล้งป่วยแบบนั้นผมไม่ยอมให้เธอมาใส่ร้ายเมเรดิธ บทที่หนึ่งร้อยสามสิบ มาเดลีนดิ้นรนที่จะหายใจใบหน้าของเธอแดงขณะที่เธอฝืนยิ้มผู้ใส่ร้ายเจเรมี่คุณรู้ไหมว่าการใส่ร้ายแท้งคืออะไร เจเรมี่ตอนที่คุณหลับฝันในตอนกลางวันคุณไม่ฝันถึงลูกเราที่ตายไปแล้วบ้างเหรอความรู้สึกนึกคิดของคุณไม่เคยเจ็บหรือเสียใจกับสิ่งนั้นบ้างหรือไงมาเดลีนมองชายที่มีสีหน้าขัดแย้ง เด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของผมเขาพูดด้วยฟันที่ขบกันดวงตาของเขาจ้องมองมาเดลีนอย่างเย็นชาแต่มีความสงสัยอยู่ในนั้น มาเดลีนหัวเราะแต่น้ำตาของเธอหยดลงบนหลังมือของเจเรมี่ จู่ๆเจเรมี่รู้สึกว่าบางอย่างที่ร้อนผิดปกติกำลังแผดเผาเขาจนปล่อยมือที่จับคอของมาเดลีนเขารู้สึกกระอักกระอ่วนและปล่อยเรื่องนี้ไปก่อนจะสตาร์ทรถ ถ้าเธอไม่อยากตายก็หยุดยั่วยุผม มาเดลีนสูดหายใจเข้าลึกๆและไม่พูดอะไรอีก อย่างน้อยก็ในตอนนี้ที่เธอยังไม่อยากตายจริงๆเธอต้องการมีชีวิตอยู่จนกว่าโฉมหน้าที่แท้จริงของเมเรดิธจะถูกเปิดเผย มาเดลีนถูกเจเรมี่พาไปยังโรงพยาบาลในขณะที่เมเรดิธอยู่ในห้อง วี ไอ พี มาเดลีนได้ยินเสียงร้องไห้อย่างเลือนลางของเมเรดิธเมื่อเห็นว่ามาเดลีนมาที่นี่โรสจึงหยุดเธอไว้ที่หน้าประตู มาเดลีนใหญ่ผู้หญิงที่น่ารังเกียจมาที่นี่เพื่ออะไรนี่คิดว่าเมเรดิธยังไม่ตายเร็วพอหรือไงโรสตะโกนด้วยความโกรธนิ้วของเธอชี้ไปที่มาเดลีนเธอดูคล้ายแม่ค้าปากตลาด มาเดลีนมองไปที่เจเรมี่อย่างใจเย็นฉันไม่อยากมาแต่สามีบังคับฉันให้มา เจเรมี่ได้ยินดังนั้นเขามองไปที่มาเดลีนที่กำลังยิ้มอย่างอ่อนโยนเขาได้แต่ขมวดคิ้วแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร ในขณะนั้นเอโลอิสได้เดินออกจากห้องพักฟื้นคนไข้เธอส่งสายตาที่แสดงความเกลียดชังเมื่อเห็นมาเดลีนมาทำอะไรที่นี่เธอฆ่าบริษไปแล้วและตอนนี้เธอกำลังพยายามฆ่าลูกสาวที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของฉันมาเดลีนเธอจะเลวทรามไปถึงไหนกันฉันอยากจะเห็นพ่อแม่แบบไหนที่สามารถให้กำเนิดผู้หญิงที่น่ารังเกียจอย่างเธอได้ คำพูดของเอโลอิสทำให้หัวใจของมาเดลีนแน่นขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดพวกนั้นพ่อแม่แบบไหน เธอไม่รู้ว่าควรจะหัวเราะหรือร้องไห้แต่เธออธิบายได้แค่ว่าคุณหญิงมอนโกเมอรี่ฉันไม่ได้ฆ่าบริษแต่เป็นคนอื่นที่ทำและคนนั้นคือ นี่เธอพยายามจะบอกว่าคนนั้นคือเมเรดิธ น่ารังเกียจจริงๆเอโลอิสตะโกนเสียงดังลั่นเป็นเพราะเธอที่ทำให้เมเรดิธพยายามจะฆ่าตัวตาย คุณแม่อย่าโทษมาเดลีนเลยทั้งหมดเป็นความผิดของหนูคนเดียวมันความผิดของหนูเองให้หนูตายเถอะนะคะหนูเหนื่อยมากพอแล้วเสียงพูดแผ่วเบาของเมเรดิธดังออกมาจากในห้องคนไข้ เจเรมี่มองไปที่มาเดลีนโดยไม่พูดอะไรก่อนที่จะรีบเข้าไปข้างในในขณะที่เอโลอิสจ้องมองมาเดลีนด้วยความโกรธก่อนที่เธอเหนื่อยล้าจากการจับจ้องนั้น มาเดลีนเองอยากจะเข้าไปข้างในเช่นกันแต่เธอถูกโรสหยุดเอาไว้มาเดลีนแกคิดว่าแกเป็นใครแกไม่สมควรเข้ามาในห้องพักฟื้นของเมเรดิธ มาเดลีนมองเข้าไปในตารถอย่างไม่หลบสายตาคุณรู้แน่นอนว่าฉันเป็นใคร เธอจู่ๆโรสก็อึ้งและพูดไม่ออก มาเดลีนพอใจมากเมื่อเห็นเช่นนั้นขณะที่เธอกำลังจะออกไปจากตรงนี้เธอได้ยินเอโลอิสพูดเบาๆว่าเมื่ออยากคิดเช่นนั้นสำหรับแม่แล้วลูกเป็นเด็กบริสุทธิ์ที่ไร้เดียงสาที่สุดมาเดลีนผู้หญิงเลวทรามและไร้ยางอายคนนั้นมาเดลีนแย่งผู้ชายที่ลูกรักไปและทำร้ายลูกของหนูด้วยแม้แต่ทำร้ายตัวหนูด้วยซ้ำนะแน่นอนแม่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกให้ได้ ทันใดนั้นขาของมาเดลีนกลับแข็งและให้ความรู้สึกที่หนักมาก เธอยืนอยู่หน้าห้องพักและได้ยินการตีตราของเอโลอิสเกี่ยวกับเธอผู้หญิงเลวทรามที่ไร้ยางอาย จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ